พรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันละสังขารของหลวงพ่อคำเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมีกิจกรรม เพื่อบูชาสักการะหลวงพ่อ แต่ไม่ใช่บูชาด้วย วัตถุสิ่งของ ดอกไม้ธูปเทียนอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าจะ มีปฏิบัติบูชานะเราจะ มีการปฏิบัตินะตั้งแต่ 2 ทุ่มนะ แล้วก็ไปจนตลอดถึง ตี 3:30 ของวันพรุ่งนี้ก็เรียกว่าเป็นการ ปฏิบัติธรรมข้ามคืนนะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่อยากจะเชิญชวนนะ ญาติโยมศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อให้มาร่วมปฏิบัติหรือใครที่มีศรัทธาจะร่วมปฏิบัติ จะลงมาปฏิบัติตั้งแต่ เช้านี้เลย ก็ยิ่งดีนะ เรื่องการ บูชา ด้วยการปฏิบัตินะเป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นสิ่งที่พระเจ้าสรรเสริญ แล้วก็เป็นสิ่งที่ชาวพุทธทุกคนนะ ก็ควรจะ ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ รวมทั้งเมื่อเรามีครูบาอาจารย์ เราก็ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ รวมทั้งการทำความเพียรด้วย เรื่องการ บูชาด้วยการปฏิบัตินะ อันนี้มันก็ เคยมีตัวอย่างในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์เนี่ยได้ทรง ปรงอายุสังขาร ในพรรษาสุดท้ายเนี่ยนะออกพรรษาเสร็จพระองค์ก็ทรงปรงอายุสังขาร อันนี้พวกเราทราบดีนะ ทรงปรงอายุสังขารว่าจะเสด็จปรินิพพาน ในวันเพ็ญเดือน 6ของปีถัดไป พระสงฆ์เนี่ยหลายรูปพอได้ฟัง คำตัดเช่นนี้เนี่ยก็ตกใจเสียใจ หลายคนก็นึกไม่ถึงนะเพราะว่า เป็นข่าวร้ายอยู่กับพระพุทธเจ้ามา ก็หลายสิบปี ไม่คิดว่าสักวันหนึ่งนะชีวิตนี้จะไม่มีพระพุทธเจ้า จิตใจก็ เรียกว่าหดหู่เคว้งคว้าง ขณะที่พระองค์ยังไม่ทันจะเสร็จปรินิพพานเลยนะ ก็พระสงฆ์กลุ่มหนึ่งก็เลยส่วนใหญ่นะก็มานั่งปรึกษาหารือกัน ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรแล้วก็มานั่งคุย นะ ถึงเรื่องที่พระองค์เนี่ยจะ เสด็จปรินิพพาน แล้วคงจะปรึกษาเรื่องงานเรื่องการกันด้วยที่สืบเนื่องกับ การปรินิพพานของพระองค์ แต่มีพระรูปหนึ่งนะชื่อพระติสสะนะพระติสสะ ในสมัยพุทธกาลนี่มีพระที่ชื่อติสสะเยอะนะเป็นร้อยนะอาจจะเป็นพันด้วยซ้ำ มันเป็นชื่อสามัญ เมื่อได้ทราบว่าพระเจ้าจะเสด็จปรินิพพานก็ แทนที่จะตกใจท้อแท้ก็มาคิดว่าเนี่ย เราเองนะตั้งใจจะปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ บัดนี้อีกไม่นานพระองค์ก็จะเสด็จปรินิพพาน อยากนั้นเลยเราควรจะเร่งทำความเพียรเพื่อให้ได้ บรรลุอรหัตผลก่อนที่พระองค์จะเสด็จปรินิพพาน ก็เลยปลีกตัวนะ แยกตัวมาปฏิบัติแต่ผู้เดียว นะเพื่อทำความเพียร ภิกษุรูปอื่นเนี่ยเห็นเช่นนั้นเนี่ยก็ ไม่พอใจหาว่าพระติสสะเนี่ย ไม่มีความจงรักภักดีในพระพุทธเจ้า นะขณะที่ ผู้คนกำลังเศร้าโศกเสียใจนะ นี่พระติสสะนี่กลับหลีกเล้นนะไป อยู่คนเดียว ก็ไปทูลฟ้องพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เรียกตัวมาถามนะ จริงพระเจ้าคงทราบแล้วล่ะแต่ว่า อันนี้เป็นวิธีการของพระเจ้าเมื่อมี คำกล่าวหาติเตียนพระองค์ก็จะเรียกคู่กรณีมา แล้วก็ซักถาม ซึ่งจะทำให้ผู้โจทก์ฟ้องเนี่ยได้รู้เหตุผลนะ ก็จะได้เข้าใจ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ถูกฟ้องหรือว่าถูกตำหนิเนี่ยได้เขาได้ชี้แจงแสดงเหตุผล นะเป็นวิธีการที่พระองค์ใช้มาตลอดนะ ไม่ใช่พระองค์ไม่รู้นะพระองค์รู้แต่ว่าต้องการทำให้ คนที่มีอะไรค้างคาใจเนี่ยได้เรียกว่าเข้าใจแล้วก็แล้วใจ พระติสสะก็พูดเหตุผลนะ ว่าทำไมถึงปลีกตัวไปปฏิบัติ พระเจ้าฟังแล้วก็ อนุโมทนาสาธุการ แล้วก็บอกให้พระทั้งหลายเนี่ยเอา พระองค์เป็นเอาพระติสสะเป็นแบบอย่าง คือพระเจ้าเนี่ยอยากจะให้ พระสาวกเนี่ย สนใจการปฏิบัติมากกว่าที่จะมานั่งเศร้าโศกเสียใจนะเรื่องที่พระองค์จะปรินิพพานนะ เสียเวลาเปล่า ถ้าจะเอาเวลาในทำนองกันถ้าจะเอาเวลา ไปซื้อของ เพื่อเอาดอกไม้เอาธูปเทียนมา สักการะบูชาพระองค์ พระองค์ก็คงจะไม่เห็นด้วยนะเอาเวลา เอาเรี่ยวแรงเนี่ยไปปฏิบัติธรรมทำความเพียรดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอมิสบูชาเนี่ยแม้ว่ามันจะมีประโยชน์นะแต่ว่าก็สู้ปฏิบัติบูชาไม่ได้ และบัดนี้หลวงพ่อคำเขียนก็ได้จากไปนะ เพราะหลวงพ่อก็ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้นะ ทรัพย์สมบัติก็ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้นะอาจจะทิ้งไว้ก็คือวัด แล้วก็ป่า ซึ่งก็เป็นมรดก ที่หาค่าไม่ได้นะวัดป่าสุกโตหรือว่าป่า ที่ หลวงพ่อได้ดูแลรักษา อันนี้ก็ในด้านหนึ่งเราก็ต้องรักษาป่าที่หลวงพ่อได้อนุรักษ์ไว้นะซึ่งก็ได้ทำไปแล้วนะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา พระทั้งสามวัดที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อก็ ไปปลูกป่ากันที่ภูหลงนะ แดดแรงมากนะโดนเผากันเกรียมนะแต่ว่าก็สู้นะ เพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพแล้วก็ นับถือหลวงพ่อและต้องการสานต่อ มรดกที่หลวงพ่อได้มอบเอาไว้ แต่ว่าหลวงพ่อยังมีมรดกอีกอย่างนึงคือธรรมะนะ คำสอนของหลวงพ่อนะเราไม่เพียงแต่ฟังเฉยๆนะก็ควรจะนำมาปฏิบัติ ทำให้เกิดขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัว ที่จริงแล้วคงก็ปฏิบัติกันอยู่แล้วทุกวันนะแต่ว่าอยากจะให้คืนนี้นะเป็นคืนพิเศษ เพราะว่าถ้าเราปฏิบัติทั้งคืนตลอดคืนเนี่ย มันก็จะได้มาอย่างนึงคือการ ทำความเพียร เป็นการทำให้จิตใจเข้มแข็งขึ้น เพราะว่าการทำแล้วก็ตามถ้ามันทำด้วยความยากลำบากเนี่ยมันจะทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง นะ เพราะในระหว่างที่ทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคย นะมันจะมี กิเลสมาก่อกวนมาล่อลวง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ปฏิบัติทั้งคืนเฉลอ ฉันจะทำได้ยังไงเนี่ย แล้วสุขภาพฉันจะเป็นยังไง แล้ววันรุ่งขึ้นนี่ฉันจะไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย กิเลสมันมาหลอกมาล่อ บางทีก็มีความท้อแท้ความไม่มั่นใจตัวเอง อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องรู้ทัน แล้วก็ข้ามไปให้ได้ และกิเลสเหล่านี้เนี่ยมันจะมาก็ตอนที่เราทำอะไรที่มันยากที่ไม่คุ้นเคย ทำอะไรที่มันง่ายๆนะ ทำสมาธิวันละครึ่งชั่วโมง อันนี้มันง่ายๆมันกิเลสเนี่ยมันปรับตัวได้ มันก็ไม่โผล่มารังควาน แต่ว่ามันจะมารังควานตอนที่ เราทำสิ่งที่ยากทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคย นะอันนี้มารังควานแล้วเป็นยังไงเราก็รู้ไง เราก็ต้องหาทางที่จะใช้สติใช้ปัญญา แล้วก็ใช้วิริยะเนี่ยเข้าไปจัดการกับมัน นะอันนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ฝึกตนได้พัฒนาตน นะ ซึ่งปกติเนี่ยนะถ้าเราทำคนเดียวบางทีก็ทำยากนะ ไอการที่จะไม่นอนทั้งคืนเนี่ย เพราะว่าเราก็มักจะมีข้ออ้างสารพัดฉันทำไม่ได้ นะฉันไม่เคยทำ สุขภาพฉันไม่ดี นะ มันจะมีข้ออ้างเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำกันหลายคนเนี่ยนะ มาร่วมกันทำเนี่ยมันจะเกิดกำลังใจ ในยามที่เรารู้สึกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยแต่เห็นเด็กนะเห็นคนแก่อายุ90ยังทำอยู่เห็นเด็กอายุ15ยังทำอยู่ นะ ให้เราเป็นพระนะแต่โยมผู้หญิงเนี่ยโอ้เขายังปฏิบัติกันอย่างจริงจัง นะถ้า จะยอมแพ้เขาก็กระไรอยู่นะจะเข้าไปนอนก็กระไรอยู่นะ ให้เรายังแค่20กว่าหรือให้เราปฏิบัติธรรมมาหลายปี นะแต่ว่าคนที่นักปฏิบัติเข้ามาใหม่เขายังเต็มใจเขา ทุ่มเท พอเห็นคนอื่นเขาทำเนี่ยเราก็เกิดกำลังใจนะ มันก็สามารถจะ เอาชนะกิเลสเอาชนะความอ่อนแอความท้อแท้ภายในได้ เรียกว่าปฏิบัติทำแบบนี้เนี่ยมันมีตัวช่วย นะ มันมีตัวช่วยเพราะว่า ถ้าทำคนเดียวนะตัวช่วยมันน้อยมันก็จะพ่ายแพ้กิเลส ยอมแพ้ต่อความอ่อนแอได้ง่าย ตัวช่วยอย่างนึงคือว่าหลวงพ่อเขียนนะ เราศรัทธาท่านนับถือท่านนะ ถ้าปฏิบัติคนเดียวในวันธรรมดาเนี่ยก็คงจะไม่มี แรงจูงใจนะที่จะกระตุ้นให้เกิดความเพียรแต่พอ เราลึกว่าอ๋อ ทำถวายหลวงพ่อนะ ทำเนื่องในการที่หลวงพ่อมรณภาพครบ2 ปีนะ หลวงพ่อมรณภาพแค่2 ปี บอกว่าลูกศิษย์นี่นะ พ่ายแพ้ต่อกิเลสกันเป็นแถวเนี่ยมันก็เสียชื่อท่าน ต้องแสดงให้เห็นว่าเนี่ยแม้หลวงพ่อจะจากไปนะแต่ว่า กำลังใจหรือว่า ศรัทธาที่มีต่อท่าน ก็ไม่ได้คลอนแคลน นะหรือว่า รั่วไหลหายไปไหน ยังมีเหมือนเดิมหรืออาจจะยิ่งกว่าเดิม ซึ่งก็สามารถจะแสดงได้โดยการที่เรามาพร้อมใจกันมา ทำความเพียรในวันนี้นะ ไม่ใช่ว่าพอหลวงพ่อจากไป2 ปี คนที่ทำความเพียรแค่มีแค่ 2-3 คนเนี่ยนะ โอ้นี่มันไม่ใช่แค่น่าอับอายนะสำหรับคนที่เป็นลูกศิษย์เท่านั้นนะ แต่มันทำให้สงสัยเอ๊ะทำไม คนที่จะ ทุ่มเทให้หลวงพ่อเพียงแค่นี้ยังไม่มีเชียวหรือนะ เพราะนั้นเนี่ยนะโอกาสอย่างเงี้ยมันเป็นโอกาสดีนะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะระดมความเพียร มาได้ดีกว่า เป็นโอกาสที่เราจะมีตัวช่วยในการที่จะเอาชนะกิเลสไอ้เรื่องการอดนอนเนี่ยนะ มันก็มีเหตุผลที่จะทำให้เราอดนอนได้นะเช่นสนุกสนานรื่นเริงวันปีใหม่ นะสังสรรค์กันกินเหล้ากันทั้งคืน จนถึงเช้าเราก็ทำได้นะ แต่เวลาเราจะทำความดีเนี่ยทำไมเราจะทำไม่ได้นะลองถามตัวเราเองบ้าง นะ และจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องการหาทุกข์นะใส่ตัวนะไม่ใช่นะ ไอ้การอดนอนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความทุกข์กายนะแต่ว่า มันเป็นโอกาสดีที่เราจะฝึกใจว่ากายทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์ได้ไหมกายมันง่วง แต่ใจมันตื่นได้ไหมนะ มันเป็นเพียงแค่การบ้านนะ เพื่อที่จะฝึกเรา ถ้าทำเต็มที่แล้ว สู้ไม่ไหวนะไปนอนนี่ไม่เป็นไรอย่างน้อยถือว่าได้ทำความเพียรแล้ว แต่ไม่ใช่ว่ายังไม่ทันจะทำเลย นะก็ยอมแพ้แล้ว พระเจ้าเปรียบว่าเหมือนกับเวลาจะไปทำศึกสงครามเนี่ย กองทัพอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ยังไม่ทันปรากฏตัวเลย เพียงแค่เห็นธงของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ก็ยอมแพ้ทิ้งดาบทิ้งหอกแล้วเนี่ย อันนี้พระเจ้าเปรียบเหมือนกับพระที่เรียกว่าไม่มีความเพียรหรือว่าไม่มีความกล้า ยังไม่ทันจะสู้เลยนะเพียงแค่เห็นธงเขานี่ก็ยอมแพ้แล้ว นะเพราะธงเนี่ยมันเห็นง่ายกว่ากองทัพนะเพราะมันอยู่สูง เห็นธงแล้วเนี่ยยังเห็นกองทัพมาก็ไม่กลัว อย่างน้อยก็ต้องสู้กันสักพักนะสู้กันสักยกนะ สู้ไปแล้วนี่ก็ไม่ใช่ว่ายอมแพ้ก็ยังสู้อีกไปเรื่อยๆอันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้นะในคืนนี้ถ้าเกิดว่าเรามาทำความเพียรด้วยการ ปฏิบัตินะเขาเรียกว่าบำเพ็ญชาคริยานุโยคนะในสัจชิก คือไม่เอาหลัง เนี่ยนะ ทาบกับพื้น จะเดินนะจะยืน จะนั่งนะ หรือแม้แต่จะพิงเสาก็แล้วแต่นะแต่ว่า ก็จะไม่ยอมนะ พ่ายแพ้ต่อถีนมิทธะความง่วงนะซึ่งที่จริงมันก็ เป็นลูกน้องของมารนะแต่เป็นลูกน้องชั้นเลวนะไอ้ถีนมิทธะความง่วงนี่เป็นลูกน้องทหารเลว ของพญามาร พญามารนี่มันยังมี ลูกน้องที่ เป็นเสนาที่ยิ่งใหญ่เก่งกล้ากว่านี้เยอะ ถ้าเจอแค่ความง่วงก็แพ้แล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ จะไปเอาชนะกิเลสที่ใหญ่กว่านั้น เอาชนะอวิชชานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันอันนั้นอ่ะ มันเป็นเสนามารที่ฉลาดมากเก่งมาก ให้เรารู้ว่าเนี่ยไอ้ความง่วงที่มันจะมารบกวนเราในคืนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยนะแล้วก็ความอ่อนแอก็เป็นสิ่งที่เล็กน้อยมากนะเพราะกิเลสตัวจริงมันใหญ่กว่านั้นเยอะพญามารที่แท้จริง นะ มันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะ ถ้าแค่นี้ยังไม่ผ่านนะอย่างอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะก็ขอเชิญชวนนะค่ำนี้ก็ มา ปฏิบัตินะ ถ้าทำได้ก็ค้างคืนเลย นะแล้วก็ขณะเดียวกันถ้าตั้งใจทำแล้วก็ให้ออมแรงเอาไว้นะ ไม่ใช่ปล่อยใจฟุ้งซ่านทำ ไอ้ใจที่ฟุ้งซ่านเนี่ยมันเป็นตัวบั่นทอนแรงนะทำให้ใจเนี่ยล้าใจเนี่ยเหนื่อยได้ง่าย แล้วพอถึงเวลาจะไปปฏิบัติธรรมข้างคืนใจที่มันท้อใจที่มันอ่อนแรงมันก็เลยสู้กิเลสไม่ไหว นะ แล้วก็นะ เตรียมรับพร